กำหนดเขตควบคุมการเผา หกสิบแปด ชัยลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดถวายความเคารพ ทั้งหมด ถวายความเคารพ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รณังคัจฉามิ
ทุติยทุติยัมปิธัมมังสรณังทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
เวรมณีสิกขาปะทัง
นีสิกขาปะทังสมาธิ
สมาธิยามิ
มุสาวะ
วาทา เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
สุขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมา
ติสิทธิยา สัพพยา สัพพโรคาวิ
อะระหะโตสัมมาสัมอะระหะโตสัมมาสัมมิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยังคัจฉา มิสัมพุทธิสะ เตสังฆัมมัญจะสังฆัญจะ
ลำดับที่สามขอได้เชิญ
เอวสมิจตุสัพเพปุรตุสัพพะ อายโยสุขีเท กายโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม
เดินทางไปพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั้น ได้ เขตควบคุมการเผาในที่โล่งทุกชนิด ในส่วนของคณะสงฆ์ได้แจ้งให้